สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องขิง อิคิบิวตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาแต่งหน้าวันคริสต์มาสกันนะคะทุกคนเนื่องในวันคริสต์มาสนะคะ พรุ่งนี้คือวันคริสต์มาสนะคะ ทุกคนหนูก็ไม่รู้นะคะว่าคลิปนี้จะอัพวันไหนนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะคอนเทนต์ก็คือมาแต่งหน้านะคะทุกคน โอเคเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องมาทาลิปมันก่อนนะคะ เราต้องมาทาลิปมันของนาคาลิปแคร์พีชนะคะ ตัวนี้หนูซื้อมาในราคาสิบบาทนะคะทุกคน เฮ้ยทำไมมันเป็นมันๆแบบนี้ ก็ลิปมันเนาะ แต่ปกติมันไม่มันขนาดนี้ หรือว่าวันนี้มันละลายเพราะว่ามันร้อน เป็นไปได้นะคะทุกคน เพราะว่าปกติมันจะฝืดมากตัวนี้ อืม หมาโกน <laughs> หมากรน เป็นอะไร เป็นอะไรยาย ปากแล้วก็จะนุ่มชุ่มชื้นแบบนี้นะคะ วันนี้ก็มากับพี่ต้นคริสต์มาสนะคะ เป็นพี่ต้นคริสต์มาสจะเป็นลมแล้วอะ พี่คริสต์มาสหงายหลังแล้ว อุ้ย เหมือนจะล้มนะคะทุกคน แต่ก็ไม่ล้ม หนูพิสูจน์มาแล้ว โอเคนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ต้องทาสกินแคร์นะคะ แต่วันนี้ขอไม่ทานะคะ เพราะวันนี้จะมาแต่งหน้าเฉยๆเนาะ ไม่ได้จะแต่งจริงๆนะคะ จะมาสอนแต่งหน้าเฉยๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีสกินแคร์ของตัวเองนะคะ ก็สามารถใช้ลงก่อนได้นะคะ ต่อไปนะคะ หนูก็จะมา เอ้ย จะมาแต่งตากันนะคะ แต่ว่าเรานะคะไม่มีแปรงทาตานะคะ คือมันมีอยู่แต่ว่าเราไม่ใช้นะคะ เราจะใช้มือ หนูจะใช้เป็น brush on ในการทานะคะ จะใช้เป็นของ Sweet Heart Matte Blusher Palette นะคะ จะได้ ตอนนี้นะคะ นี่ไปจิกของยายมานะคะ ไม่รู้ว่ากี่บาท เราก็จะแต่งโทนแดงแดงใช่ไหมทุกคน เราก็จะเอาสีตรงกลางนะคะในการทา เอ้ย เอาตาสีนี้ดีกว่า แต่ว่าเราจะลองสีตาด้วยสีนี้ก่อนนะคะ อ๋อ เผลอป้ายไปแล้วทำยังไงดี ช่างมัน ผสมกันเลย อันนี้คือลงเป็นเบสก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็มาทาสีตรงกลางตานะคะ เป็นสีนี้ แนะนำนะคะ ทากลางตา อุ้ยขนตา ต่อไปนะคะ หางตาใช้สีนี้นะคะ ทา ก็จะใช้ทั้งสามสีเลย สุดท้ายเราก็จะมารวมกันแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบ โอ้ยตาแดงๆจะไว้ใจได้กา แล้วก็ลง แล้วก็อีกข้างนึงนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ ขอไปแต่งตาก่อนนะคะ แล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ แต่ว่าเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะ งานตาทุกคน ให้ดูงานตาชัดๆ ทำไมมันซูมไม่ได้วะทุกคน จะบอกว่าสิวขึ้นค่ะทุกคน เนื่องจากไม่ได้มาร์กหน้ามาช่วงนึง เฮ้ย ทำไมมันซูมไม่ได้วะ ช่างมันนะคะ ไม่ต้องซูม แต่ความจริงมันแดงนะทุกคน เห็นไหม มองไกลๆก็จะแดงๆ งานตาเรายังไม่จบนะคะทุกคน เราต้องใช้ตัวนี้นะคะ จะเป็น In Beauty Magic Eye Blink Wink Me นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะใช้ทาตานะคะ เนื้อมันนะคะก็จะเป็นแบบ glitter glitter นะคะทุกคน แนะนำทากลางตานะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะทุกคน จิ้มๆ ใครจะแต่งหน้าไปงานคริสต์มาสก็แต่งได้นะคะ อุ้ยขอส่องกระจกแป๊บนึงนะคะ เฮ้ยทุกคนมันได้อยู่นะ มันได้อยู่นะ ทั้งการแบบทาสีตาแล้วก็อะไรเลย เดี๋ยวขอไปทำอีกข้างนึงก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะหาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ วันนี้แต่งเป็นชุดซันตี้มานะคะ โอ้ยเข็มขัดเดี่ยว เนี่ยคือเป็นสิวที่คางนะคะ แล้วแก้มคือใส่แมสไงทุกคน เวลาหนูใส่แมสอะหนูจะเป็น หนูจะเป็นสิวนะคะ ถ้าเวลาหนูใส่แมสหนูจะเป็นสิวนะคะ เนี่ยมันก็เป็นรอยจ้ำๆๆๆแต่มันก็ไม่ได้ปูดออกมานะคะ แต่ว่ามันแค่เห็นเป็นรอยสิวนะคะ แต่อันนี้คือมันเป็นออกมาเลย แล้วมันก็ยุบแล้วนะคะ แล้วก็กลายเป็นรอยดำ นี่ก็เหมือนกัน แล้วก็ตรงจมูกจะมีเม็ดเล็กๆนิดนึงนะคะ แล้วตรงหน้าผากก็จะมีรอยดำที่เป็นสิวครั้งก่อนนะคะ ตรงอันนี้ก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่ายุบ คือยุบหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ตรงจมูกที่มันเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ แค่นั้นแหละทุกคน เกลียดหน้าตัวเองที่เป็นรอย แต่ว่าก็ดีกว่าเป็นสิวนะคะ ต่อไปเราจะมาปัดแก้มกันนะคะ แล้วเราต้องมีความแดงๆใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็สีนี้เลยจ้ะแม่ ปังปุริเย่ ปัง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  จะใช้เป็นแปรงตัวนี้นะคะ แบบแท่งหรูหรามาเห่า ปึ๊บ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  แปรงนี้ก็ไปจิกกี้มาเหมือนกันนะคะ แนะนำนะคะวิธีการแปรง อุ้ยทำไมเราไม่เอาผมรัดหู แนะนำนะคะวิธีการ แปรงหน้าวัสัน วิธีการปัดแก้มนะคะ อย่าไปปัดวนวนวนตรงนี้นะ มันจะเป็นแก้มลิงนะคะทุกคน เพราะว่าตอนเด็กหนูทำนะคะ พอเราโตขึ้นมาปุ๊บ เราปัดตามโหนกแก้มแบบนี้นะคะ ปัดขึ้นแบบนี้นะ อย่าไปทางตานะคะทุกคน ปัดแบบนี้ หรือว่าใครจะปัดตรงใต้ตาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลองดู ปัดอีก ใครเต้นงานคริสต์มาสก็เต้นได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มาโควิดเนี่ยทุกคนมันก็แบบ มันก็เขาเลยยกเลิกนะคะ โรงเรียนหนูยกเลิกไปแล้ว ตอนแรกคือแบบ ยกเลิกทุกงานยกเว้นงานคริสต์มาสนะคะ ทุกคนสุดท้ายก็ต้องยกเลิกนะคะ ปัดจมูกนิดนึง รวมทุกสีเลย น่ารักกุบกิบละแก อันนี้คือว่าสีจืดใช่ไหมทุกคน สีจืดมาก แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มกิมมิคนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแต่งไปก่อนนะคะ ใครจะเพิ่มเติมตรงไหนก็เพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปนะคะก็ จะมาทาลิปกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใช้เป็นลิปตัวนี้ก่อนนะคะ ซึ่งหนูก็ไม่รู้นะคะว่ามันชื่อว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นเบอร์สองสองเจ็ดนะคะ สองร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นเอง นี่นะคะ ทาเข้าไปในปากนะคะ เข้าใจคำว่าในปากนะคะ ก็คือแบบ ข้างในตรงนี้ทุกคนไม่ใช่แบบอ้าปากก็คือก็เข้าไปเลยนะ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนน่ากลัวเกิน อืม สวย หรือว่าใครที่ไม่มีแบบ อย่างเงี้ยนะคะทุกคน ใครไม่มีพาเลตอันนี้บอกเลย ลิปแท่งเดียวเอาอยู่ แค่ลิปแท่งนี้คือเอาอยู่แล้วนะคะทุกคน หนูก็จะมาเพิ่มกิมมิคความหวานนิดนึงแบบ นอกจากเราเป็นผู้หญิงหวานๆนะคะ เราก็ต้องใช้ลิป แบบหวานๆนะคะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นลิปของ U-Star Creamy Lip and Cheek นะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นสีมาการองสวีทนะคะ อันนี้ทา รอบปากนะคะ ไม่ใช่ทารอบปากนะคะทุกคนเรียกว่าทาแบบกรอบปากนะคะ อันไหนส่วนเกินก็เช็ดออกนะคะ แล้วก็ ทำปากอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอานิ้วนะคะนี่เห็นนิ้วไหมอุ้ยนิ้วเปื้อนลิป ใช้นิ้วนะคะทุกคน ปาดลงมานะคะ ตรงระหว่าง ไอ้ตรงกระจับปากเรานะคะ นี่เพราะว่า มันจะทำให้ปากเราดูแบบ เป็นกระจับปากเราสวยอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็ จะมาเพิ่มกิมมิคความแดงเพิ่มอีก แล้วก็จะมาใช้เป็นลิปทินนะคะ ไปกินเกาหลีบอกเลยใช้ทุกงาน อุ้ยจะหมดแล้วว่ะอุ้ยหมด หมดจริงๆ ต้องเอาทิ้งแล้วแหละทุกคน เฮ้ยไม่อยากเสียน้องอ่ะ คือใช้นานมากแล้วคือหมดแล้ว เนี่ยเหลือแค่เนี้ย เนี่ยไอ้แดงๆจ้ำๆตรงเนี้ย เหลือแค่นี้อ่ะ เฮ้ยไม่เอาอ่ะลิปอันนี้ใช้ดีมาก อืม อันนี้คือทาข้างในปากนะคะ ลิปเปื้อน คือกินลิปเข้าไปแล้ว อืม ขอดูกระจกแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เอาทำไมไม่สต็อปวะ ทุกคนบอกเลยนี่ก็คือบางๆนะ แต่ของจริงคือเลิศมาก แต่งไปแล้วคือปัง แต่ว่าเรายังไม่ เรายังไม่หยุดที่ตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มกิมมิคนะคะ โดยการใช้ตัวนี้นะคะโอ้ย ตัวนี้นะคะจะเป็นดินสอเขียนคิ้วของ Beauty Q นะคะทุกคน วันนี้จะไม่ได้มาเขียนคิ้วนะคะ ทุกคน อันนี้คือหนูใช้หมดไปแล้ว ใช้หักไปแล้ว แต่ว่ามันอะไอตรงตูดนะคะ มันจะเป็นมัสคาร่าคิ้วนะคะ ทุกคน หนูจะใช้มัสคาร่าคิ้วตัวนี้แหละมาปัดคิ้ว ปัดไปเลย ปัดหัวคิ้วให้มันตั้งๆนะคะ แล้วก็ ที่เหลือก็ปัด แนวเฉียงแบบนี้นะคะ อุ๊ย คิ้วดูน้ำตาลขึ้นมาทันทีเลย <laughs> ทำไมเป็นก้อนอ่ะ อันนี้คงไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเลิศๆ เฮ้ยเป็นก้อน <laughs> เฮ้ยทุกคนขอดูกระจกก่อนนะคะ ทุกคนคะเราก็ได้แล้วนะคะเขียนคิ้ว งานคิ้วคือเลิศโอ้ยเกะกะต้นคริสต์มาสมากเลยอะทุกคน ว่านี้ ในกล้องมันไม่ค่อยอันนี้นะคะทุกคนแต่ของจริงบอกเลย แต่งแล้วคือปังมากนะคะต่อไปเราจะมาเอาต่อไปกันเลยนะคะ จะเป็น Element of Noble Lash Lash and Brow Gel Mascara นะคะถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะนี่ อันนี้คือเป็นมาสคาร่าใสนะคะ แต่มันไม่ใสแล้วอะทุกคนงงมาก เดี๋ยวก็ขอไปแต่งตาแป๊บหนึ่งนะคะ ไปปัดตาสิไม่ใช่แต่งตา ตัวนี้นะคะจะใช้ปัดขนคิ้วก็ได้นะคะถ้าใครไม่มีตัวนี้นะคะบอกเลยแนะนำนะคะถ้าใครเป็นมือใหม่ในการแต่งหน้าแนะนำว่าควรมีดินสอเขียนคิ้วที่มันแบบว่ามีมาสคาร่าคิ้วด้วยหรือนะคะหรือว่าจะเป็นดินสอเขียนคิ้วแล้วก็มาสคาร่าคิ้วแยกกันก็ได้นะคะแต่ว่าคือจำเป็นต้องมีนะคะแล้วก็ควรมีมาสคาร่าใสแบบนี้นะคะคือเลิศมากปังมาก แล้วก็จะมาเพิ่มลูกเล่นนะคะโดยการ เอาไอ้วิงวิงตัวนี้นะคะเอามาทาตรงโหนกแก้มคล้ายๆไฮไลท์นะคะ ไอ้ยะสิบสี่นาทีแล้ว นะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเรานะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคนไม่ต้องตกใจคิ้วนะว่าทำไมคิ้วแปลกๆความจริงมันไม่ได้แปลกนะคะ หรือจะแปลกเพราะหนูเอาหน้ามาขึ้น อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน บ๊ายบาย